สวัสดีครับ บทเรียนต่อไปจะเป็นการต่อวงจรสตาร์ท อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็ประกอบไปด้วย แบตเตอรี่ มอเตอร์สตาร์ท รีเลย์สตาร์ท สวิตช์กุญแจหรือสวิตช์จุดระเบิด เราลองมาดูวงจรกันก่อนนะครับ ให้ต่อวงจรตามใบงานที่เราได้เรียนมานะครับ ในส่วนของวงจรนะจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ขั้วบวก เส้นนี้จะเป็นเส้นใหญ่จริงๆแล้วจะเป็นสายแบตเตอรี่ ถ้าในเครื่องยนต์จะเป็นสายแบตเตอรี่เส้นใหญ่ แต่ตอนนี้อยู่ในแผงนะ เราจะจำลองเป็นสายเส้นเล็ก ต่อเข้าไปโดยตรงที่แบตเตอรี่ ที่มอเตอร์สตาร์ท จากนั้นใช้ไฟจากแบตเตอรี่เข้าไปที่สวิตช์กุญแจขั้ว B หรือขั้ว เอ เอ็ม หนึ่ง จากสวิตช์กุญแจเราจะใช้ไฟในวงจรสตาร์ท ไฟจะออกที่ขั้ว เอส ที ให้ต่อจากขั้ว เอส ที เข้าไปที่รีเลย์สตาร์ทขั้วขดลวดนะครับ ออกจากขั้วขดลวด ให้ต่อไปรอลงกาวที่แบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นนะขณะนี้ถ้าเราเปิดสวิตช์สตาร์ทรีเลย์จะทำงาน เราจะได้ยินเสียงรีเลย์สตาร์ททำงาน ต่อไฟจากแบตเตอรี่เข้าไปที่รีเลย์สตาร์ทในตำแหน่งหน้า contact ต่อไฟออกไปที่ขดลวดดึงและขดลวดยึดของโซลินอยด์สวิตช์ลงกาวให้กับมอเตอร์ เพราะในแผงฝึกจะไม่มีกาวร่วม ปกติมอเตอร์จะลงกาวในตัวนะครับ แต่นี้เป็นแผงฝึกก็ต้องใช้ขั้วลบต่อด้วย ทดสอบนะครับ มอเตอร์สตาร์ทหมุนปกตินะครับ แสดงว่าวงจรเราต่อถูกต้อง อันนี้ก็คือในส่วนของวงจรสตาร์ท บทเรียนการต่อวงจรระบบสตาร์ทก็มีไว้แค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ